สวัสดีทุกคนครับ ก็คลิปนี้เป็นหลักฐานครับ จะมา แพ็คของให้พี่ทิวาครับ สิ่งที่พี่เขาได้ไป อะไรบ้างครับ จากใจเลยครับ ผมจะบอกเลย คลิปนี้ให้จากใจเนื่องด้วยคุยกันแล้วว่าพี่เขาเป็น คนใต้จากจังหวัดยะลาแต่ไปอยู่กทม นี่พระที่เขาซื้อไว้นะครับแปดร้อยบาท แต่เขาเขียนมาคอมเมนต์คอมเมนต์ในไลน์เขียนมาคอมเมนต์หนึ่งว่าเขาชอบหลวงปู่ทวดมากทุกคน ผมก็ไม่มีอะไรจะให้ครับ ให้พระประจำปีไป นะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดกับพระอาจารย์ทิมหยดน้ำคู่กับใบเสมาเล็ก นะครับ เสมาเล็กหลวงพ่อทวด ยังไม่พอครับ เจริญพรอีกสององค์ครับ นี่ครับ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะพี่ทิวา นะครับ เดี๋ยวผมจะแพ็คให้ดูแล้วกัน นี่ครับสิ่งที่เขาได้ไป คือพูดง่ายๆว่าเขา ไม่ต่อผมแม้แต่บาทเดียว นะครับ เขาเห็นพระปุ๊บผมชอบหลวงปู่ทวดครับพี่ผมคนใต้ครับ ทำงานกรุงเทพครับจากใจเลยพี่ พี่ซื้อสององค์นะ แต่ผมแถมให้อีกสี่ เป็นแปด นะครับ นะ เอาเป็นหกไม่ใช่เป็นแปดนะครับเป็นสองสี่หก หกชิ้นเอาไปเลยครับ ถ้าองค์ละห้าสิบบาทเท่าไหร่ครับ ห้าหกสามสิบสามร้อยแต่นี่ไม่ใช่องค์ละห้าสิบแล้วครับ นะพี่เขาซื้อคู่นี้สองแปดร้อย นะครับพี่เขาซื้อคู่นี้แปดร้อย นี่ของแถม เพื่อนๆคิดดูแล้วกัน จากใจครับพี่ที่ว่า จากใจเลยครับมาดูการแพ็คของกัน นะครับ พี่ไม่จำเป็นต้องขอบคุณผมครับ ผมต้องขอบคุณพี่ครับ อย่างน้อยๆก็มีพี่คนหนึ่งเลยครับที่มองว่าผมไม่โกงครับ โอนเงินก่อนซะด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องร้องรำทำเพลงครับจัดให้เดี๋ยวนี้เลยครับ พรุ่งนี้เช้าส่งให้เลยครับ ไม่มีอะไรมากครับช่องสะสมพระเครื่องครับ แบ่งได้แบ่งครับ ถูกใจให้ให้อีกครับ ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหามันครับ นี่ นี่ทุกคนถุงนี้เป็นของพี่ทิวาครับ นะครับถุงนี้เป็นของพี่ทิวานะครับ จากกทม นะครับเดี๋ยวจัดใส่กล่อง นะครับ จัดใส่กล่องให้พี่ก็เลย นะครับขอสละเวลาเพื่อนๆแป๊บนะครับ ทำอะไรต้องชัดเจนครับช่องสะสมพระเครื่องไม่ต้องกลัวครับ ทุกอย่างจะเป็นหลักฐานหมดครับ ท่านซื้อพระจากผมไป นะครับท่านได้คลิปด้วยครับอย่างน้อยๆคลิปนี้จะอยู่คู่จนวันที่ท่านขายพระองค์นี้ไปต่อที่อื่นครับ จัดให้เลยครับทุกคน ขอขอบคุณอีกครั้งครับพี่ทิวาครับ สำหรับท่านอื่นไม่ต้อง เสียใจนะครับ จะ วันไหนไลฟ์สดจะแถมให้ครับจะให้เล่นกิจกรรมกันสนุกสนานแถมพระไปบูชา นี่ทุกคน แล้วก็ยัด กล่องโฟมอีกทีหนึ่ง นี่ ยัดไปเพื่อให้มันแน่นๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดเลยครับ ประมาณนี้ทุกคนเตรียมส่งนี่ผมใช้กล่องเก่านะครับไม่เป็นไรเนาะ นะครับนี่เลยประมาณนี้เลยทุกคน นะครับก็ มีพระให้แบ่งอีกมากมายทุกคนนี่ หลวงพ่อคูณ นะครับ ปิดตาหลวงพ่อคูณปีสี่สิบ นี่ทุกคนมงคลเจ้าทรัพย์เอาไหม นี่เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนดีกว่า เออมงคลเจ้าทรัพย์แต่ว่ารีวิวเฉยๆดีกว่าอย่าขายเลย นะครับเลทก็มีนี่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  นี่ นะครับ นี่รูปถ่าย มีครับ นี่แล้วก็หลวงปู่ทวด ที่เราขายไป เหลืออีกสามองค์แต่ขายได้สอง นะครับดูให้มั่นใจก่อนแล้วกัน ไม่มั่นใจ ก็ ไม่ต้องซื้อครับ เลขที่เหลือก็มี สองแปดสามสี่ อัปเดตเลยครับอยากดูรีวิวย้อนไปดูเอาเองนะครับ สองหนึ่งสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ สองหนึ่งแปดสอง เหลือเท่านี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับที่เหลือก็เก็บไว้รีวิวบ้างเนาะ นะครับ สามนี้แบ่งได้สองเท่านั้นนะทุกคน นี่ ใครอยากได้รุ่นนี้บ้างทุกคน เอาไหม นี่ มงคลเจ้าทรัพย์ โคตรสวย นี่ท่านใดอยากได้บ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนแล้วกัน นี่เหรียญประมาณนี้ทุกคน โคตรสวยนี่ให้ดู ใครอยากได้ยกมือขึ้นเลยครับไม่ต้องอายครับ นี่ ด้านหลังเป็นยักษ์ เดี๋ยวรีวิวให้ดู นะครับมีหลายเหรียญมากเลยทุกคนนี่ ไม่ได้พูดเล่น นี่ แล้วที่ยังไม่แกะออกมาอีกผมว่าเกือบเกือบครึ่งลังมีแต่เป็นพระที่ลุ้นแล้วนะครับนี่ครับ คือดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะครับมีเวลานะครับไม่ต้องรีบพิมพ์ปิด ไม่ต้องรีบนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะเสียเวลาคนอื่น นี่ทุกคน นี่อัปปาก้าโคตรสวย รีวิวแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับ นี่ทุกคน มีอีกเยอะครับมีอีกเยอะเดี๋ยวให้ดูครับ มีอีกเยอะเลยนะครับวันไหนขึ้นไลฟ์สดก็ตามรับชมแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูพระปีหกสามหกสี่บ้างเนาะ นี่ทุกคน ก็จะมีหลวงปู่เฮงเนาะ นี่หลวงปู่เฮงรุ่นเฮงเฮงเฮง นะครับว่าจะรีวิวอยู่นะ นี่เนื้ออัปปาก้า โคตรสวยหลังมังกร มีอะไรอีกอะ นี่มีหลวงปู่ทวดเนื้อผง แต่เป็นประจำปี นะครับ นี่หลวงพ่อคูณเนื้อเงิน นะครับรุ่นบุไอฉลองวิหาร นะครับ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกปีอะไรเนี่ยปีหกสองนี่ เดี๋ยวค่อยเอามารีวิวเนาะไอแบบนี้ไม่ตัดปีกนะทุกคน นี่ โคตรสวย มีอะไรอีกอะ เต่าก็มีนะรู้สึกว่า ซื้อไว้เยอะครับนี่เต่า เต่ารุ่นนี้นะครับลงหนังสือนะ หลวงปู่บุญมาเนี่ย ใช่ไหม อ๋อหลวงพ่อสังเวียนนะครับ เต่าหลวงพ่อสังเวียนทุกคน นี่ เดี๋ยวไว้รอรีวิวลงหนังสือแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ ลงหนังสือแล้วนะครับใครเก็บไว้นี่โอ้โหโคตรสุด นี่หลวงพ่อเปิ่น พ่อเปิ่นวัดบางพระบูชาครู นะครับมีอะไรอีกให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วกัน นี่ หลวงพ่อสังเวียนวัดดอนสะเหลา นี่มีอะไรอีก นี่เต่าจิ๋ว หลวงพ่ออวยพร วัดดอนยาหอมดอนยาหอมเนี่ย นี่หลวงปู่เฮง นะครับเดี๋ยวรอรีวิวนี่โคตรสวย นี่ โอเค วันนี้น้ำจิ้มแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ